เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเราอยากไปเที่ยวเข้าหาธรรมชาติแบบเว้นระยะห่างทางสังคมได้ เช้าไปเย็นกลับจากกรุงเทพ จังหวัดไหนนะที่เรายังไม่เคยไปกัน ก็มาลงเอยกันที่ลพบุรี ภาพที่คิดไว้และหาข้อมูลมาก็คือ ทุ่งหญ้าเขียวขจีที่มีฉากหลังเป็นรถไฟ กับทุ่งหญ้ามะนาวหวานที่เขียวสดใสไปสุดลูกหูลูกตา
ลพบุรีไปไหน
อืมแม่
ฮะ
ทุ่งหญ้ามะนาวหวานไปไหน
ตรงนี้เมื่อก่อน เป็นลานสีเขียวๆ
หนู
ทุ่งหญ้าไม่เหลือ
ทุ่งหญ้าหายไปไหนหนู
แม่ลูกอ่อนด้วย
หรือเรามาผิดที่มันต้องมีทุ่งหญ้าแล้ว
มันคือตรงนี้แหละ มันคือตรงนี้ป่ะ
ค่ะ มันน้ำท่วมหมดแล้วตอนเนี้ยไปเที่ยวตรงไหนไม่ได้แล้วเมื่อก่อนก็ขายอยู่ข้างล่างนี่แหละเมษาแหละได้เที่ยว
นะ
เมื่อก่อนจะมีกระท่อมมีป่าหญ้าสวยเนี่ยก็ลงขายข้างล่าง
แต่มีพวกจะมากินด้วย มีพะแนงไก่
อืม
ไข่เจียวปลาสลิด นั่งประจำที่แล้วอะไหนดูดิสี่สิบบาท
โอ้
โอ้ พิเศษจริงว่ะ นั่นน่ะ
อืมกินได้อยู่
อร่อยใช่ไหม นี่อาหารของเราไหม
เรา
อืม อร่อย ทำไมไม่มีใครบอกว่า ให้มาอย่ามาหน้าฝน
อืม
หรือปีอื่นมันมีก็ไม่รู้ ไม่มีทุ่งหญ้า
ไม่เหลือเลย
แต่มีคนมาตกปลา
อากาศดี
อากาศเย็นอะ ต้นไม้คือแบบ ปกติมันต้องอยู่ในทุ่งหญ้า ตอนนี้คืออยู่ใน อยู่ในทะเลสาบจ้ะ แล้วก็นี่คือบันได เราเดาว่าเป็นบันไดที่แบบเดินลงไป ถ้าเกิดว่าจะเดินลงไปบนทุ่งนา กินเสร็จแล้วเดี๋ยวกินน้ำต่อ น้องได้กินไก่ไปแล้ว
Do you hear the thunder?
เยอะมาก
Late at night I start to wonder if you're looking back at me.
เยอะจริ ง แล้ว ครับควายควายควาย
Will you be here
ควายควายวัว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 
for another eternity? I
อยู่เขื่อนค่ะ
don't know
คนเยอะมากค่ะ
ครับ
ไปดูแล้ว
without you being
คนตกปลา
เนี่ยไม่เห็นความลึกของมันอ้วนจริงๆแล้วมันลึกมากนะ
torn.
หรอ
เออ
Do you
ไม่ต้องดูตอน ที่แบบมันแบบโล่งลงไปเลยอะ
hear the
โอ้โห
Late at night I start to wonder if you're
มาตก ปลากันเพียบเลย เหวี่ยงเบ็ดกันใหญ่เลยนะ
looking back at me. Will you be here for another eternity?
เฮ้ย นั่นไงปลา น ว่าเห็นปะเพราะว่าส่วนใหญ่ปลาสวาย
ทำอะไร บางคนก็ปลาตะไกล
เขาบอกว่าเหมือนรถไฟวิ่งอยู่บนน้ำเลยนะตรงเนี้ย รถไฟวิ่งบนน้ำอ้าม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 
สถานีรถไฟโคกสลุงเขาบอกว่าทางรถไฟที่วิ่งอยู่ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ปกติก็คือจะมีทุ่งนาแต่วันนี้ก็คือไม่มีเลยเพราะน้ำขึ้น
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเมื่อก่อนคือตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ทั้งดวงเลยจะเป็นที่กางเต็นท์แล้วข้างหลังนั้นเป็นเขื่อน
เพราะ อ่า
เป็นน้ำแต่เนื่องจากน้ำมันขึ้นมันก็เลย
เหมือนรถไฟลอยน้ำเลยตอนนี้ไปดูกันคนเยอะอยู่
รถไฟ ก็โคตรเยอะเลย
ที่สถานีรถไฟแล้วสงสัยว่าถ้ารถไฟมาจะวิ่งหนีกันทันไหมเพราะว่าเขาไปอยู่ตรงกลางกลางสะพานเลยอะนี่ตรงนี้มีอาหารขายก่อนที่จะเดินไปรถไฟมาครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับผมนี่สัญญาณรถไฟมาแล้วมาดูกันรีวิวทางรถไฟว่าคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
สะพานนะง่ายรถไฟผ่าน มันมีที่เดียวในเมืองไทยมันดันทะลึ่งไปสร้างอยู่บนบนน้ำไม่บนบนเขื่อน
แต่จริงๆต่อให้มันแบบไม่มีทุ่งหญ้าอยู่ข้างล่างอะก็ถือว่าสวยอยู่นะ
ก็สวยอยู่
ก็เหมือนรถไฟลอยน้ำเลยจริงๆแล้วเราแม่งโชคดีเพราะว่ารถไฟมาจริงๆเจอรถไฟพอดีจ้าทีเด็ดเลยอะแล้วเขาก็หยุดให้คนแบบให้มั่นใจว่าคนหนีก่อนจริงๆด้วยนะ
มาเจอพอดีเป๊ะ อืม
คนเยอะคนเยอะกว่าเขื่อนป่าสักเนี่ยนะเขื่อนป่าสักคนเยอะคือคนไปตกปลานี่ไปแล้วรถไฟบ๊ายบาย
รถไฟฉี่ได้
น้ำที่รถไฟปล่อยมาเป็นน้ำฉี่ด้วย
รู้ได้ไงว่าเป็นฉี่มันออกจากด้านหน้า
น่ะ รถไฟจะปล่อยจากน้ำอะไรมาแล้วลพบุรีเรามาถึงยังนะ
ลพบุรีไปไหน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย